ครับสวัสดี FC ครับ แฟนคลับ ทุกผู้ทุกคนครับที่กำลังมาติดตาม รับชมช่อง Tung Kula Thailand ครับ ครับมื้อนี้มาหาเห็ดคือเก่าครับ หาเห็ดกอก็ มาสายครับมื้อนี้ ตื่นเช้าโพดครับ นอนหลับไปตื่นมาอีกเทื่อ6 โมง จะ6 โมงครับ5 โมงตี 5:30ครับ ตี 5:30ก็เลย สายแล้วครับมาครับ มีห้อยมันก็เก็บไปก่อนก็มีครับ มาทางเก็บก็มีครับ ครับ ดอกบาน ฝากกดไลค์กดติดตามก็เป็นกำลังใจ Tung Kula Thailand คือเก่าครับ เก็บไปจังหน่อยแล้วสิ ย้ายไปเก็บป่าใหม่ครับ เดี๋ยวพุ่นก็สิเหลือบ่ครับ มาติดตามกัน เห็ดกอครับทั้งตูมทั้งบาน นี่คือดอนครับเนินครับเห็ดตะไคร้ครับ น่าจะเป็นเห็ดตะไคร้ ครับ วัดนี้ครับ หนักครับ เคลียร์หาหายก็หาเหล็กครับนี่ เคย ถ่ายคลิปสั่นลงไปครับ เบิ่งเอานี่อยู่ใกล้ๆเองครับ ติดถนน แต่ว่าร่องรอยการเคลียร์เนี่ยอุ้ยครับนี่ เบิ่งเอาครับ ละเอียด จนผมบ่ค่อยหาครับคันบ่เห็นจริงๆครับ เห็ดตะไคร้ ครับผมตอนนี้เราย้ายมาป่าใหม่แล้วครับ บ่รู้ว่า แบตเตอรี่สิเหลือส่ำใดเนาะครับ อยากสิถ่ายไปเท่าที่ถ่ายได้เนาะครับ นี่ครับ มาเมื่อวานบ่เจอครับ หรือว่าอาจจะสังเกตบ่ดีครับ แล้วมื้อนี้แก่พ้นเชื้อเลยครับนี่ พ้นเชื้อ อาจจะได้บ่หลายครับ เพราะว่าสายแล้วครับ สายแล้ว สายแล้ว เพิ่นก็สิเก็บไปหลายแล้วครับ ถือว่าได้ เขาก็ได้หลายอยู่ครับ บ่ถือว่าน้อยครับ ข้างกันครับ โอ้ย เก็บไปแล้วครับ เก็บไปแล้วข้างกัน โอ้ ออกไปแล้วครับนี่ ออกจนตายเป็นเชื้อครับ เห็นมันนี่ครับ ขอบคุณครับ มาแต่เช้านี่ โอ้ยครับ คักเลยครับ ป่านี่ คือสิงามครับ ส่องไปก็สิเห็ดตั้งกุจูกุจี้อยู่ครับ มาแต่ตื่นครับ ตื่นแต่ตี 3 ครับ มันเช้าดึกเกินไป เรียกว่ารอตี 4 รอไปรอมา สว่างเลยครับทีนี้ ตี 5 ครึ่งครับ ว้าวุ่นเลยครับทีนี้ หาเห็ด สุดท้ายก็บ่ทันเพิ่นคือเก่าครับ ทั้งสองป่าครับ เลยมาหาเก็บตกเอาครับ มีบ่ เงียบกริบเลยครับนี่ เก็บไปเบิด ครับ ก็จะซูมได้ครับ บักเมาครับ บนเขาก็มีครับ บักเมา ครับผมมาเจอเห็ดถ่านครับ เห็ดถ่านกำลังขึ้น โอ้ เต็มเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เจอบังเอิญเลยครับ โอ้ย งามงามงามครับ เกือบแม่นเหยียบครับ น่าจะแม่นครับ แม่นอีหลีครับ เห็ดถ่านครับ ย่างซี้ซั้วบ่ได้เด้อครับนี่ แถวนี้ เบิ่งเอา โอ้ย ครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอาครับ ครับ ปุ้น นี่ครับ ครับ เปิดดีๆ มันครับ เปิดดีๆ จักหน่อย นี่ครับ เห็ดถ่านครับ คักเลย นั่น นั่นครับ พุ้นกันนะแม่นครับนั่น พุ้นก็แม่นครับ พี่ อันนี้ผมว่าคักเลยครับนี่ เฮ้ย ครับ เอา เดี๋ยว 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 หาทางเดินดีๆ กันครับ ระวัง ระวัง เดี๋ยวเหยียบเห็ดครับ นี่ครับ โอ้ย ครับ เห็ดถ่าน หนึ่งครับ หนึ่ง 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 หนึ่งเห็ดถ่านครับ โอ้โห มีแต่เห็ดถ่านเลยตัว เบิ่งครับ เอ้า ขอโทษขออภัยด้วยครับ เวลาถ่ายครับ ก้มเบิ่งแต่เห็ดครับ อาจจะบ่ได้เบิ่งกล้องว่ามันสาดไปทางใดครับ นั่นก็แม่น ครับ โอ้ย หักครับ หัก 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 โอ้ย ครับ ครับ เปิดดีๆ อีกจักหน่อยครับ เอาครับ เดี๋ยวผมเก็บแล้วครับ เบิ่งเอาครับนี่ หมานคัก หมานคักมานี่ นี่ครับ เจอดงเห็ดถ่านครับ ครับผม มาสายแต่ก็ยังดีครับ นี่ครับ รางวัลปลอบใจครับ ครับ เห็ดถ่านครับ เอ้ย ครับ เบิ่งติล่ะ เก็บไปเติบแล้วครับ แบตก็จะเบิดครับ อันจังใดก็ให้ฮอดบ้านก็สิถ่ายเต็มตะกร้าให้เบิ่งครับ ส่ำใด รับรองผมว่ามื้อนี้นี่ล้นตะกร้าอาญะเลยครับนี่ เอ้ย ครับ เงา นี่ครับ ฟ้าวๆ เนี่ยครับ แบตจะเบิดครับ แบตจะหมด ล้นแน่นอนครับ ตะกร้ามื้อนี้ ครับผม นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ มาสายแต่ก็ยังครับ ได้รางวัลปลอบใจครับ ถ่านหมู่ใหญ่ครับ เต็มตะกร้าเลยครับ ครับ ถือว่าโชคดีครับ ไปเก็บเห็ดสายๆ เอา ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ Tung Kula Thailand ครับ เก็บเห็ดมื้อนี้ครับ มาสายๆ มาแบบว้าวุ่นครับ แต่ยังได้รางวัลปลอบใจครับ เห็ดถ่านหมู่ใหญ่ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ Tung Kula Thailand ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ